ครับช่วงที่2เราก็จะมาคุยกันเรื่องของเนินในมือนะครับอย่าลืมดูคลิปนำสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ทราบถึงว่าเนินในมือของท่านเป็นอย่างไรนะครับเนินในมือโดยภาพรวมก็ถือเป็นเนินในมือที่มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะครับเนินในมือได้มาตรฐาน เนินในมือเต็มนะครับ แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีข้อด้อยอยู่นะครับคำว่าเนินในมือเต็มก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเต็ม อิ่มนะครับแล้วก็มีความ เขาเรียกว่ามีความแน่นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ทีนี้ว่ามีข้อที่ บางตำแหน่งมากไปสักนิดหนึ่งก็เดี๋ยวจะชี้แจงให้เห็นนะครับคือเนินในมือถ้าเป็นอยู่ในส่วนของเนินอย่างนี้นะครับจะดีกว่านะครับก็คือตรงกลุ่มนี้นะครับตรงด้านนี้นะครับตรงด้านที่มาตรงนี้นะครับ ก็คือตรงด้านฝั่งริมมือนี่แหละนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเนินในมือที่ค่อนข้างจะอิ่มเต็มได้มาตรฐานตรงเนินจันทร์เนี่ยก็เรื่องพลังนะครับเรื่องพลังความคิดความฝันความจินตนาการนะตรงนั้นอังคารสูงนี่คือการเอาความคิด หรือจินตนาการจากความคิดความฝันมาพัฒนามาทำต่อตามแผนจัดแผนทำต่อนะครับตรงนี้คือความสำเร็จหรือการเข้าถึงเป้าหมายการหรือวิธีการต่างๆที่จะทำให้สำเร็จนั่นแหละนะครับ ทีนี้ มือนี้ตรงกลางมือจะเล็กไปสักหน่อยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเขาเรียกว่าภาระมือรับภาระหรือมือที่ต้องเข้าไปรับภาระหรือต้องทำอะไรเหนื่อยหนักอยู่นะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบกลางมือเขาเรียกพื้นที่ราบกลางมือเนี่ยเป็นที่ราบลำบากพอมันเล็กเป็นแอ่งลงไปเนี่ยมันก็มักจะมีภาระหรือมีเรื่องหนักๆผ่านเข้ามาให้ชีวิตเราต้องรับหรือจัดการกับปัญหานั้นๆนะครับ ส่วนจะผ่านปัญหานั้นได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆที่จะคุยกันในคลิปถัดไปนะครับทีนี้เนินส่วนนี้จะมีข้อด้อยอยู่นะครับคืออย่างนี้นะครับเนินตรงตำแหน่งเนินศุกร์เนี่ยจะดู จะสูงไปนะครับ ดูจะสูงเด่นไปโดยเฉพาะยิ่งเนินตรงตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเนินดุดันนะครับ คำว่าดุดันก็คืออารมณ์ร้อนนะครับอารมณ์ร้อนดุดันหรือพลังขับมันเยอะไปนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเนินศุกร์ก็เกี่ยวกับเรื่องความต้องการตามธรรมชาติความอยากได้อยากมีอยากเป็นความอยากสำเร็จความอยากร่ำอยากรวยหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับคือพอเราอยากได้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าการตอบสนองทางอายตนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือ ความไม่อยากคือ เขาเรียกว่าอยากและไม่อยากนั่นแหละนะครับก็คือว่าอะไรที่เราอยากเราก็มักจะอยากได้มาก อะไรอย่างนั้นนะครับคือเขาเรียกว่า เหมือนกับ คืออารมณ์มันนำนะอารมณ์มันนำความต้องการตามธรรมชาติความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าพลังขับมันเยอะนะพอพลังขับมันเยอะบางทีมันก็จะทำให้เรา เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งอารมณ์ร้อนดุดันตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ มันมีทั้งด้านดีด้านเสียนะครับคือด้านดีก็คือเป็นพลังขับที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วนะครับข้อเสียด้านเสียก็คือนั่นแหละครับบางทีมันมากไปมันก็อาจจะพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการเหมือนอารมณ์ร้อนนะครับความร้อนเนี่ยมันดีมันทำให้เราทำอะไรแบบกระฉับกระเฉงเร่งเร็วแต่ความร้อนหรือความเร่งเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราพลาดได้เพราะว่าขาดรายละเอียดขาดความรอบคอบหรืออาจจะคำนึงถึงคนอื่นน้อยไปอะไรอย่างนี้นะ นะครับเอาละตรงนี้คือภาพรวมแต่โดยรวมๆแล้วได้มาตรฐานนะครับถือว่าเนินดีมีพลังขับเคลื่อนตัวเองเข้าสู่เป้าหมายเข้าสู่ความสำเร็จดี เนินแบบนี้ถ้าเส้นดีก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้มากนะครับเพราะเป็นคนมีความต้องการมีพลังขับมีความใฝ่ฝันที่จะประสบผลสำเร็จไว้อย่างนั้นนะครับส่วนความสำเร็จเดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปถัดไปนะครับว่าในเรื่องของเส้นที่มาสนับสนุนนะครับ อะไรดีก็ทำเพิ่มเอานะครับตรงนี้อะไรที่เป็นข้อด้อยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับโดยเฉพาะยิ่งความเร่งความเร็วหรือเรื่องอารมณ์ร้อนนะครับเดี๋ยวไปติดตามต่อสัก คลิปหน้านะครับว่าในเรื่องของเส้นถ้าเส้นดีก็จะ ประสบผลสำเร็จได้มากแต่ถ้าเส้นเสียหรืออะไรยังไงที่มันมาสนับสนุนไม่ดีมันก็ทำให้เราสำเร็จได้น้อยนะครับเดี๋ยวไปติดตามครับ